กับโควิด-19 วัคซีนก็ดูเหมือนจะเป็นความหวัง ในขณะนี้นะคะในทั่วโลกทั้งการจัดหาวัคซีนและการกระจายวัคซีนและจนถึงขณะนี้ประมาณเกือบครบ 150 วันหลังจากเริ่มฉีดเข็มแรกขณะนี้กระจายไปแล้วการฉีดเกือบครบ 1,000 ล้านโดสทั่วโลกนะคะ ถ้าย้อนกลับไปเริ่มฉีดเข็มแรกก็เมื่อวันที่ 2 ธันวาคมปีที่แล้วได้เห็นภาพการฉีดให้กับผู้หญิงอังกฤษท่านหนึ่งนะคะแล้วก็จากวันนั้นจนถึงวันนี้เกือบครบ 150 วันแล้วก็ฉีดกันไปแล้วประมาณเกือบจะ 1,000 ล้านโดสหรือว่าถ้าอธิบายกันเป็นตัวเลขชัดๆก็คือประมาณ 966 ล้านโดสนะคะนับกันมาจนถึงวันที่ 22 เมษายนก็คือเมื่อวานนี้ค่ะแน่นอนว่าความท้าทายยังรออยู่อีกมากนะคะสำหรับการฉีดวัคซีน จากการคาดการณ์ก็คือถ้ายังฉีดด้วยความเร็วในอัตรานี้ก็คือแต่ละวันฉีดได้ประมาณ 16 ล้านโดสทั่วโลกก็จะต้องใช้เวลาประมาณ 21 เดือนหรือว่าก่อนสิ้นปี 2023 นะคะที่จะฉีดได้ครอบคลุม 75% ของประชากรโลกซึ่งขณะนี้มีประมาณ 7,900 ล้านคนค่ะ และจำนวนผู้เสียชีวิตจนถึงขณะนี้ก็สูงมากทีเดียวนะคะจาก โรคโควิด -19 เนี่ยนะคะทั่วโลกเสียชีวิตไปแล้ว 3 ล้านคนยุโรปเสียชีวิตไป 1 ล้านถ้าประเทศเดียวสูงที่สุดก็คือสหรัฐอเมริกาค่ะเสียชีวิตไป 568,000 คนที่บราซิล 378,000 คนค่ะ ขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐก็ได้ระบุไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะระบุว่าที่สหรัฐไม่ถึง 100 วันแจกจ่ายฉีดวัคซีนได้มากเกินความคาดหมายและถือว่าเป็นความสำเร็จของสหรัฐค่ะ
Today we hit 200 million shots and the 92nd day in office. <clears throat> 200 million shots in 100 days, in under 100 days, actually. It's an incredible achievement for the nation. This is an American achievement, a powerful demonstration of unity and resolve, what unity will do for us, and a reminder of what we can accomplish when we pull together as one people to a common goal. Now that we've reached this milestone, we're entering a new phase of our vaccination effort.
ในช่วงแรกสหรัฐและอังกฤษตัดสินใจในเชิงยุทธศาสตร์ว่าจะต้องอยู่แถวหน้า ในการ จัดหาวัคซีนนะคะอังกฤษก็สั่งซื้อจาก AstraZeneca เป็นหลักสหรัฐเน้นไปที่ Pfizer BioNTech Moderna และ Johnson & Johnson ขณะที่ประเทศอื่นๆอย่าง EU แคนาดาและเม็กซิโก ได้สัดส่วนของวัคซีนน้อยกว่า EU ถึงขั้นจะประกาศสั่งปิดกั้นการส่งออกวัคซีนไปที่อังกฤษนะคะก่อนหน้านี้ขณะที่จีนใช้วัคซีนที่ผลิตในประเทศและส่งออกจำนวนมากให้กับชาติที่ฐานะย่ำแย่กว่าอย่างเช่นอัลจีเรียโมซัมบิกโบลิเวียโดยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงออกมาระบุว่าประเทศร่ำรวยก็ควรจะทำตัวให้เหมาะสมกับสถานะและมีความรับผิดชอบมากกว่านี้ค่ะข้อมูลจาก Bloomberg Vaccine Tracker ก็ระบุว่ารัสเซียและจีนถือได้ว่าเป็น2ประเทศที่มาแรงในแง่ของการผลิตวัคซีน จีนส่งวัคซีนไปต่างประเทศแคนซิโน ซิโนฟาร์ม ซิโนแวครวมแล้ว 14 ล้านโดสตั้งแต่วันที่ 8 เมษายนขณะที่รัสเซียก็มีสปุตนิกที่กระจายไปใน 39 ประเทศนะคะ อินเดียเองก็พยายามเร่งผลิตวัคซีนโดยบารัตไบโอเทคแต่ว่าขณะนี้อินเดียเองก็กำลังเผชิญปัญหาจำนวนคนติดเชื้อสูงมากเกิน 300,000 คนต่อวัน 2 วันติดต่อกันแล้วนะคะและขณะนี้กำลังเผชิญปัญหาเรื่องขาดแคลนออกซิเจนในการรักษาคนที่ติดเชื้อโควิด -19 ด้วยค่ะ